สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้รถพาทุกท่านมาชมวิวข้างทางอีกแล้วค่ะ วันนี้รถไปซื้อของมานะคะ เดี๋ยวพอถึงบ้านแล้วถึงจะรีวิวสินค้าที่ไปซื้อมาวันนี้นะคะ เป็นกับข้าวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวข้างๆทางก่อนนะคะอากาศดี มากับวัยรุ่นค่ะ ทุกคนค่ะ ขับรถนี่อย่างซิ่งเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะบรรยากาศดีมาก วันนี้อากาศร้อนมากเลย Papa, wie viel Grad noch heute? 32. โอ้ วันนี้ 30 กว่าองศาค่ะทุกคนค่ะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ตอนไปนะคะรถ ไม่ได้กด โทรศัพท์ ก็เลยอดดูเลยค่ะอันนี้เราก็เลยโอเคค่ะ ไปไม่ได้กดก็กดตอนมานี่แหละนะคะ กดตอนขากลับนี่แหละนะคะ ให้ชมบรรยากาศ ที่เยอรมันตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆ นี่คือ บรรยากาศที่ เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ตอนนี้ 30 กว่าองศานี่เหมือนบ้านเรามากๆเลยนะคะ แต่ว่าอากาศร้อนที่นี่มันร้อนแห้งอะเนาะทุกคนคือมันร้อนร้อนมากๆเลยนะคะ เราก็ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ ไปซื้อของมาค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่นะคะจะอยู่ห่างจากบ้านรถไป 30 กว่ากิโลค่ะ ขับรถก็ประมาณ 30 กว่านาทีนะคะ ไปซื้อกับข้าวค่ะทุกคน เพราะปกติแล้วคือที่บ้านรถจะซื้อกับข้าวอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าเป็นอาหารของฝรั่งด้วยอาหารของรถเองนั้นนะคะรถจะได้มาประมาณ 2 เดือน 3 เดือนครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในแต่ละเดือนที่รอการมานั้นบางทีก็น้องสาวไปอย่างเงี้ย เพื่อนไปเงี้ยเขาก็ซื้อฝากซื้อใครไปก็ฝากซื้อกันมาอะไรเงี้ยนั่นคือต่างหากนะคะ แต่ว่าที่เราต้องมาเองนี่คือก็ประมาณ 2 เดือนนะคะ มาครั้งหนึ่งเนาะมาซื้อข้าวซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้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 ซิ่งซิ่งซิ่ง ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อกับข้าวที่นี่จะเป็นร้านเอเชียนะคะ เป็นร้านเอเชีย เราก็จะได้กับข้าวที่คล้ายๆบ้านเราละค่ะทุกคนค่ะ แต่ถ้าซื้อ ในเมืองที่รถอยู่นั้นก็จะไม่มีพวกอาหารไทยนะคะ มีแต่เป็นอาหารฝรั่ง แต่ว่าถ้ามาที่นี่ก็จะมีอาหารไทยให้เลือกเยอะนะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวก็จะมี หลายข้าวค่ะทุกคนค่ะ มีทั้งข้าวไทยนะคะ ข้าวลาวแล้วก็ข้าวเวียดนามนะคะ ร้านที่รถไปวันนี้ แล้วที่รถไปวันนี้ข้าวไทยไม่มีนะคะ ไม่มีกระสอบใหญ่ค่ะ รถไปซื้อกระสอบใหญ่มานะคะ รถก็เลยได้ข้าวลาวมาค่ะ ทุกคนได้ข้าวลาวมานะคะรอบนี้ได้ข้าวลาวมา ทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้านะคะ เพราะว่าตัวรถเองอ่ะรถกินทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้า คือมันเป็นบางวันค่ะทุกคน ถ้าช่วงไหนรถมีเวลาเงี้ยรถก็จะได้กินข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่ามันจะต้องแช่ต้องนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเวลามีน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนรถก็จะได้กินข้าวสวยนะคะ ก็ได้ข้าวหุงค่ะ สาเหตุที่ได้ซื้อกระสอบใหญ่มานะคะ <laughs> ที่ซื้อแพ็คใหญ่มาก็เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วข้าวดันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ไม่มีโมเมนต์นั้น เพราะว่าเวลาทำงานเหนื่อยๆนะคะ อย่างน้อยก็ให้มีข้าวไว้ก่อนนะคะ โอ้ แล้วก็โม้ให้ฟังไปด้วย แล้วก็ให้ชมวิวด้านข้างไปด้วยนะ ให้ดูฝั่งนี้นะคะ ว้าว สวยงามขนาดค่ะพี่น้องจ้า ตากะสีไล่ๆน้ำรถเนี่ยเด้อนะ บรรยากาศดีๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาสองคนนะคะ มากับคุณสานะคะ คุณลูกชายไม่มาด้วยมื้อนี้นะคะ เป็นไปได้จังใด ปกตินี่ไปไสไปน้ำแม่ตลอด ไปน้ำพ่อตลอดนะคะ มื้อนี้บ่มาค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ไปรับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ แม่เพิ่นว่าฉันไม่ไปกับเธอนะ วันนี้ฉันจะรออยู่ที่บ้านพะนะ โมเมนต์นี้บ่ได้มีดูปานใดเด้ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เป็นโสดยังว่าค่ะมื้อนี้มานำกันสองตายายนะคะ <laughs> มื้อนี้มานำกันสองตายาย คุณนะคะพี่น้องค่ะ รถก็จะยกอันนี้ขึ้นสูงในจังน้อยเด้อค่ะพี่น้อง รถบ่อยากให้ไปติดทะเบียนรถเพิ่นนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีหลายนะคะ ก็จะให้พี่น้องเบิ่งวิวไปนำกันเรื่อยๆจังซี่เด้อค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยมากับวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยขับรถเร็วขนาดค่ะ แล้วลืมข้าวไปหรือใดว่าแม่นขับเครื่องบินเนาะนะ เราเป็นคนขับรถเร็วจังซี่ตลอดเลยนะคะพี่น้องจ้า <laughs> แต่ใครแน่นะคะรถอยู่นี่มันบ่หลายนะจ๊ะมันก็ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ขนาดในหมู่บ้าน นะคะในหมู่บ้านก็สิมันสิ ควบคุมความเร็วนะคะพี่น้องจ้า แต่พอออกถนน ติดชุมชนไปแล้วโอ้ยปานขับเครื่องบินค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> รถกับปานนั่งเครื่องบินชุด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 เลยนะ <laughs> คุณสามากับวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นนะคะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีแฮะ เขาพาขี่อันนี้นี่มาทางอ้อมน้ำหอมได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นได้โดนๆเพิ่นได้มาสองคนนะคะมาสองคน เพิ่นก็สิพาเมียอันขับรถ ชมวิวนำแน่นั่นนะค่ะพี่น้องจ้า พ่อใหญ่รถเราเป็นคนโรแมนติกค่ะพี่น้อง เราสิเป็น โลกแบบว่าโรแมนติกนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโค้งนี่เอ้ยแน่นอนขนาดค่ะ โค้งโค้งโค้ง คุณนะเห็นบอกไปหลุนครับรถสิ่งว่าคุณนะ บินเลยนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยวิ่งเด้ไปหลุนเอ้ยคุณนะ สิ่งว่า <laughs> วู้กุ๊กกูกุ๊กกรู วิวสองข้างทางนะคะ โอ้ยทางนี้ อันอากาศร้อนๆแต่ว่าถ้ามาเส้นทางนี้นะคะมันก็สิเย็นนะคะพี่น้องเพราะว่าต้นไม้หลายนะคะ อากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ถึงสามแยกไปพูนนะคะพี่น้องบรรยากาศดีค่ะ วันนี้พ่อใหญ่เอารถทำงานมานะคะรถเหตุงานนะคะ กันหกขนาดค่ะรถอันพ่อใหญ่นะคะ ผู้ชายเนาะผู้ชายบางคนก็แบบเนียบๆแต่พ่อใหญ่นี่เบ้ยนะคะ โอ้สวยงามขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้า โลกก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะเด้อเอาบรรยากาศนะคะของเยอรมันนี่มาฝากทุกคนเนาะ วิวสวยงาม สวยอีหลีค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อยู่เยอรมันฮ้อนบักอย่างคักค่ะพี่น้อง เราก็เลยเอามาฝากพี่น้องนะคะ คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปซะก่อนเด้อจ้าพี่น้องค่ะใกล้จะฮอดบ้านละค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เบิ่งว่ามื้อนี้เราไปซื้อของมารถได้หยังมาแหน่นะคะเบิดไปเท่าใดในมื้อนี้นะคะพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ